ส่วนฟังเสียงสวด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาอีกครับผมในรอบหลายเดือนแล้วนะครับผมไม่ได้ปักเบ็ด มื้อนี้ก็ มาปักเบ็ดแถว คลองหลอกไม้นะครับผมคลองสวนเป็นสวนนะครับผม สวน พื้นที่ว่างเปล่านะครับผม มื้อนี้ก็มาปักยามกลางคืนเลยนะครับผม อุ้ยลม <laughs> เป็นคลองหลอกไหม
มันล้างกันเนาะ
เป็นคลองหลอกไม้นะครับ
ล่างตีนก่อนนะ
เฮ้ยจังล่างครับผมไปครับตกขี้ตมมาแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามานะปักเบ็ดกันนะครับผมเดี๋ยวเฮา
ล่างเบ็ดนะ ปล่อยตี
ดึงยาวๆเลยครับผม เดี๋ยวเฮามาปักเบ็ดกันนะครับผม
ก็สลิด สลิดตัวใหญ่เนาะ
สลิดตายครับผม โอเคครับผมเอาปักเบ็ดกันแล้วนะครับผม ปักเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบ็ด25หลังครับผม ครับเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับผม นี่นะครับผม เหมาะสำหรับ ไผมักตีปลาคอครับผม นี่นะครับผม โล่งๆเลยนะครับผม เป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับผม นี่แจ่มๆนะครับ เดี๋ยวเฮามานั่งเศร้าเมื่อยกันก่อนนะครับผมแล้วเราจะมายามบัด มายามเบ็ดกันนะครับพี่น้อง ยามเบ็ดรอบแรกครับผมหลังแรกครับผมมองดู ผลงานนะครับเป็นไงครับนายา โอ้ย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 
ตีงอยู่ตีงอยู่
ติงอยู่
เอาอันนี้ล่างออกเนี่ยน้ำมันน่ะ
เดี๋ยวจังล่าง
มีตักเนี่ย ไอ้คน
<laughs> ตกลมครับพี่น้องเฮ้ย มันโตปลากันเท่าครับผม พันได้บ่
ย่างอยู่บ่
ไงบ่
โอ้ยรุดล่ะ
อุ้ย
โอ้ยรุดล่ะ
รุดครับพี่น้องว่าท่านข้าตะลีล่าครับผม หลังนี่ติดครับผม ย่อเลยครับย่อเลย ปักเกลือครับ
บ่เกลือแล้วครับนี่ คนอิ่มพุ่นเลย
แต้มแรกมาแล้วครับผม
เต็มเรียกรุด
<laughs>
สร้างคนเลย
ข้าจะตกลงครับผมเห็ดปลารุดจำครับผม ครับผม ถ้าเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผมแต่ย่าว่าติด
เอามานี้
ครับ นี่เด้อครับผม
นั่นตักมานะ
น้องเบ็ด ฮะ
นั่นตักมา
หาเนื้อตักคนมาครับผม
ถือสอบไว้
ใส่งามครับผมตัวนี้ อู้ ปักแน่นบ่ อุ้ยหลุดถึงสิว่าเนี่ย โอ้ใส่งามอยู่ครับ ใส่ต้มแซ่บเลยครับพี่น้อง นะครับผม 6-7 ขีดได้อยู่ครับ แต้ม2มาแล้วนะครับผม ถือว่าครับน้องนี่ส่งทาเป็นถืออยู่โอ้ถือครับ โดดโด้งโดด ขั้นนิ่งๆนะครับผม จับสี่ขึ้นน้องหกแล้วครับ <laughs> รุดพอดีเหรอ นั่นแหละ พี่น้องรุดพอดีคนนะครับ ใส่งามวะ
ใส่งามอยู่
อ๋อ ยังลมอ่ะ ใส่ลมนะครับ ใส่กระทั่งใส่กระทั่ง
ใส่สวยใส่สวยครับ
เห็นถือถุงเนี่ย เออครับผมแต้มสามมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับนาน่า ได้ยิน เสียงปลาดินแต่ว่ามาเบิ่งเบ็ดหลังนี่บ่ตีงไหมครับเบิ่งดูเบิ่งดูให้สร้างยาเพิ่นไปถอดครับผม เบ็ดบ่ตีงเลยครับ โอ้ยปักเบ็ดแน่น มีใส่บ่
โอ้ยเกือบหลุด
เกือบหลุดว่าซั่น
โอ้ใส่งาม
ปลากำลังงามครับผม
ใส่สวยครับ
ปลาใส่งามเลยครับ นี่ครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้วโอ้โห6ว่ะ
แต้มที่6
6หรือ7นี่แหละครับผม คอใส่เดียวกันเบิดเลยนะครับผม ครับผม โตปลาครับ
ใส่งาม
ใส่งามครับผม มันๆนะครับผมขึ้นนี่ แล้วยามแล้วสิไปนอนนะครับผมบ่ไหวครับผม หิวนอน
เที่ยงคืน
สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ตื่นสายครับมากู้เวทมื้อนี้ แจ้งโคโลเลยครับ นั่งกู้เวทกันครับก่อนครับ โอ้ยยังนั่งมาท่านคนกู้เวทครับพี่น้อง ติดอยู่ติดอยู่ห่อแล้วคนนะ นี่ตัวงามอยู่ครับ ตัวขาวอุรัวเลยครับผม สุดยอดครับ ใส่งามเลยครับ ใส่งามเลยครับพี่น้อง แต้มแรกยามมื้อเช้าครับผม หวานๆครับยามมื้อเช้า ติดไว้สั่งครับหลังนี่ สองหลังติดติดกันเลยเด้อครับ ไงวะ
โอ้ แน่ตักแน่ตัก
อันนี้จ้าครับผม
โลโล
นั่นน่ะเป็นโลครับว่าพะโลวะ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ครับพี่น้อง เฮ้ย ตัวนี้มีใส่อีหลีครับ
โลครับโลกว่าเลยครับตัวนี้ครับ
เอเล่เลยครับผม เดี๋ยว ข้อมือครับพี่น้องเอ้ย นะครับ
ไง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เป็นโลพุ่นละ โลกว่าเลยล่ะตัวนี้ โล2โล3นี่แหละ
เต็มมือสั่งยาเลยครับผม
กำว่าหุ่มอ่ะ
<laughs>
กำว่ามิดอ่ะ
สวาใส่นี่ครับพี่น้อง เชิญชวนนะครับใครอยากมาตีเบ็ดยามมื้อเช้าครับผมให้มาแต่เช้าครับ ใส่มาพอเซียนแหครับ <laughs> นะครับพี่น้อง สร้างเพิ่น หิวปลาใหม่แล้วครับผม ย่างยากครับพี่น้องเจ็บตีน เบ็ดบ่เห็นหลังหนึ่งครับตอนนี้ฟังทางนี้ ใส่งามอยู่ครับ นี่ครับตัวปลาพี่น้องตัวกำลังงามเหมือนกันครับผม
โอ้มันหาเขียวมันปุ้ยไป
อ้าย อ่ะครับพี่น้องอ่ะ
มันบ่ตีงแหม
บ่ตีงเลยว่าซั่นพี่น้อง โอ้เบ็ดยามมื้อเช้านะครับมันมามื้อนี้ครับผม เป็นได้ใส่หยังซอยบ่
กินเลือกทุกตัวเลย
ตอนนี้โตบ่ใหญ่ปานใดครับผม
คน
คนแซ่บครับ
โอ้ใส่
แต้มอีกแต้มครับอีกแต้มครับผมใส่สวยครับผม เบ็ดบ่ตีงเลยครับอยู่ซื่ออยู่ เข้ามุมตาบ่นะ
เข้ามุมตา สวยครับ
สุดยอดคือกันครับพี่น้องเอ้ยนะ อ่ะ ไปตองอุ้ย ครับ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  อันนะครับ สร้างย่างแล้วมียางน้ำหาเบ็ดเบ็ดเสียหลังหนึ่งนะครับผม โมโหว่าเสียมุมใดครับผมน่าสิถอนหรือ ปลาดึงเมบโมโหกันนะครับผม ส่วน ผลงานเช้านี้ครับผม ปลาครับผม ใส่งามๆของเราเลยครับพี่น้องเอ้ยเห็นไหม หาโตครับ ปูเบ็ดครับยามเช้า นี่หมูโลกัวตัวหนึ่งอยู่ครับผม นะครับ สุดยอดเลยครับ ฝากกันด้วยครับพี่น้องฝากติดตาม ช่อง YouTube Tingly Fin น้ำด้วยครับผม ฝากติดตามผลงานน้ำเด้อครับ ครับทีมงานสหายครับผมใครอยากตกปลาเด้อครับผม มีอยู่10กว่าหล่องยาวๆเด้อครับฝั่งขวางหล่องขวางอีก 3-4 หล่องครับผม นี่นะครับผม ย่างได้สบายเลยครับผม เป็น10นะครับอันนี้ฝั่งนี้อีก 3-4 หล่องครับผมยาวๆเลย หล่องเขาหลอกแล้วครับผมเดินนอนก็ได้ครับผมกบยางกบดำน้ำ นาเมกาบางหน้าด้วยครับทีมงานสหาย ผลงาน ครับพี่น้องใส่เบ็ดครับผม มื้อคืนกับมื้อเช้าครับผมนี่ตาโตงามๆครับ ปลาคอครับผม สุดยอดเลยครับผม12โตนะครับมื้อคืน7มื้อเช้า5ยามรอบเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย มันเด็กใส่เบ็ดยามมื้อคืนใส่ก็สิ3 ทุ่มแล้วครับผม ฝากกันเด้อครับผม